สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ยายทิพย์นะคะ ยายทิพย์คือเก่าคือเดิมจ้า ยายทิพย์พาเขามาสวนแล้วเด้อ บานนี้บานเต็มแล้วพี่น้อง บานแล้วจ้าเพีย บานแล้วเห็นบ่ ดอกไม้อยู่ในดงดอกไม้นี่แหละจ้า มาเด้อ มาเบิ่งดอกไม้นำกัน ดอกไม้สวยๆงามๆ อันนี้ต้นหนวดฤาษีนะคะ นี่ แต่นี่ก็เป็นดาวกระจายที่ยายทิพย์อันพามาเบิ่งนั่นแหละจ้า อาทิตย์ที่แล้วพระท่านบานอาทิตย์นี้บานแล้วเด้อ อยู่ในสวนดอกไม้สีเหลืองจ้า ดาวกระจาย ให้ทุกคนดูดอกไม้สวยๆกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ รดน้ำแล้วไม่ไหม้ดอกสวยๆงามๆจ้า เป็นแปลงดอกไม้ไปพูนพี่น้อง ดาวกระจายสีเหลืองอร่ามงามตาจ้ะทุกคน เอามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านั่นล่ะ นี่จ้ะ ดอกดาวกระจายเพิ่นกินเพิ่นก็สิบ่หอมเด้อจ้าเด้อ แต่สีสันสวยงามมากเลยค่ะ โอ้นจ้าทุกคนจ้าพี่น้อง ดอกไม้ดอกดาวกระจายค่ะ เป็นไม้ประดับที่สวยงามนะคะทุกคน เอามาฝากทุกๆคนจ้า บานแล้วหดน้ำแล้วไม่ไหมนี่เด้อพี่น้อง สายอย่างหดน้ำแล้วไม่ไหมจ้า รดน้ำเสร็จใหม่ๆนะคะ ดาวกระจายสีเหลือง ไปแล้วเด้อจ้า พ่อหอมปากหอมคอ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย ยายทิพย์ไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้อง